ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบด้วยค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาอ่อมปลาค่ะ หรือว่าอูปลาค่ะพี่น้องค่ะ ปลาช่อนค่ะ ยายจิ๋มหมักไว้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิเอาปลามาหมกหรือว่ามาอู เฮาก็ต้องเอือบซะก่อนค่ะพี่น้องคะ อันนี้ยายจิ๋มก็เอือบแล้วเรียบร้อยค่ะ ค้างคืนไว้แล้วค่ะพี่น้องคะ มันค่อยเข้าเนื้อเข้าหนังค่ะ เวลาเฮามาอ่อมมาอู มันถึงแซ่บค่ะ หลังจากที่เฮาตำเครื่องแล้วค่ะ ปลาที่ยายจิ๋มเอือบไว้ ยายจิ๋มก็สิเอามาใส่หม้อค่ะพี่น้องคะ แล้วเฮาก็จั่งสิตักเครื่องที่เฮาตำใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครกนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นแล้วยายจิ๋มก็เอาไปตั้งไฟค่ะ เอาตั้งไฟค่ะพี่น้องคะ นะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยค่ะ เพราะว่าเฮาก็เอือบแล้วเนาะ ปลาเฮาก็เอือบแล้วเรียบร้อยค่ะ มาเตรียมเห็ดกันค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิใส่เห็ดนางรมค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มเอาได้เห็ดนางรมมา ยายจิ๋มก็ได้สิมาใส่ค่ะ ผักที่สิใส่มื้อนี้ยายจิ๋มก็มีผักชีลาว มีผักชีไทย แล้วก็ต้นหอมค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับอูปลาเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ อูปลาช่อนยายจิ๋มค่ะ กินกับผักเหมียดค่ะพี่น้องคะ บ้านพี่น้องมีบ่ค่ะผักเหมียด เข้ากันเข้ากันค่ะ กับผักกระโดนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ